การใช้โดรนโจมตีหน่วยทหารและตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงกองทัพเมียนมาของกองทัพ KNDF กลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาในอำเภอดีมอโซรัฐคยาตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ของกลุ่มต่อต้านอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าแม้กองทัพมีอาวุธที่ทันสมัยแต่ไม่มีศักยภาพที่จะปราบปรามพวกเขาได้ ขณะที่พวกเขาสร้างความเสียหายแก่กองทัพเมียนมาได้มากกว่า
UAV အဖွဲ့ကနေကြီးမှူးပြီးတော့ပြုလုပ်နေတဲ့အဲ့တို့ပေါ်မီမိစ္ဆာနှင်ပွဲ ကမ်ပိန်း
ปองอังมินหนิง
ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။
ผู้อำนวยการแผนกอากาศยานไร้คนขับ
တကယ်တော့
กองกำลังป้องกันประเทศรัฐคยาหรือ KNDF UAV ระบุว่าโดรนปีกตรึงที่มีอยู่จัดอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสมบูรณ์เพราะได้เทคโนโลยีจากผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ เป้าหมายต่อไปคือการระดมทุน 150,000 ดอลลาร์สหรัฐ
အခုကျွန်တော် တို့ဒီ လေယာဉ်တစ်စီးရပြီ ဆိုတော့
หรือราว 4,500,000 จ๊าดพม่าเพื่อผลิตโดรนชุดใหม่ที่มีประสิทธิภาพดีกว่า
ကျန် တဲ့အပိုင်း အခု ဆိုရင်တော့အရှိမ လောက်ခဲ့တာမြင်
ပြီးတော့အခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ
ยุทธวิธีใช้โดรนโจมตีกองทัพเมียนมาในรัฐคยาตลอด 2 เดือน
အဆင့်မြင့်တဲ့ တိုက်ခိုက် ရေးလည်း ပြည်သူလူထု ရဲ့ ကူညီ ထောက်ပံ့ မှုတွေ မပါလို့ရှိရင်မဖြစ် နိုင်ပါဘူး။
และปฏิบัติการยึดโรงไฟฟ้าเมืองพะโคเมื่อต้นเดือนสิงหาคมพิสูจน์ว่าใช้เวลาสั้นและสร้างความเสียหายน้อยที่สุด กองกำลังกะเหรี่ยง KNU และกลุ่มต่อต้านในจังหวัดเมียวดีซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากปรับแผนใช้โดรนโจมตีบุคคลระดับสูงฝ่ายกองทัพเมียนมา ยุทธการล็อกเป้าแล้วทำลายเป้าหมายโจมตีผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงเมื่อวันที่ 3 กันยายนทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงเสียชีวิต 5 คนและบาดเจ็บถึง 16 คน หลังเกิดเหตุกลุ่ม Federal Wings ซึ่งอยู่กลุ่มกะเหรี่ยง KNU ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ พร้อมเตือนว่าจะมีปฏิบัติการอีกหลายครั้งจึงขอให้ประชาชนอยู่ห่างจากสถานที่ราชการ
အဲ့ဆိုလို့ ရှိရင်ဒီ drone က ပေါ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ได้มีแถลงการว่าได้กระจายโดรนไปยังกลุ่มต่อต้านทั่วประเทศ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တိုက်ခိုက်မှုတွေ ကြောင့်လေဒီ စကားစဘက် က
และระบุว่า รัฐกะเหรี่ยงใช้โดรนในปฏิบัติการทางทหารแล้วถึง 77 ครั้ง